อ่านะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำเรือบัคกันนะครับสามบัคนะฮะผมจะมาแจกสามบัค อันนี้บัคที่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชม วางอย่างนี้ไปก่อน วางให้เป็นสามเหลี่ยม ไม่ใช่สี่เหลี่ยม อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางอันนี้ตรงกลาง แล้วให้คุณยืนไปเหยียบอย่างนี้ แล้วคุณก็เลื่อน หา ง่ายๆ ดูนะฮะ ปักไว้อย่างนี้แล้วก็ยืนให้ตรงนะครับ ยืนตรงแล้วก็ ให้เรานะครับ เอาบล็อกกาวมาแปะอย่างนี้ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็ลบบล็อกข้างล่าง ผมลืมนะ เสร็จแล้ว โอ้โอ้โอ้เร็วเร็วเร็ว ผมแนะนำให้ไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ตังค์ โอ้ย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  มันเร็วเกิน มันควบคุมไม่อยู่นะ ถ้าเร็วเกินไป ถ้าเร็วเกินไปแบบเมื่อกี้มันคุณจะอาจจะเห็นนะว่ามันเป็นยังไง ถ้าเร็วเกินไป เออ ก็ผ่านได้อยู่นะฮะ นี่ฮะ ก็ตายตรงด่านนี้ คุณผู้ชมนะก็เกือบผ่านนะครับ ถ้าคับบังคับดีๆน่าจะผ่าน ดูนะฮะว่าได้ตังค์กี่บาท โอ้ยไม่ได้หรอกสตัน เพราะสูงเกินไป อ่า เราไปบั๊กที่สองกันเลยนะฮะ บั๊กที่สองนี้จะเป็นบั๊กที่ง่าย มากๆ ให้คุณแค่นอนเก้าอี้ แล้วก็วางบล็อกกาว ก็วางไอ้นั่นปักตรงท้อง อันนี้จะเป็นบั๊กที่ง่ายมาก แล้วก็ลบเก้าอี้นะครับ เสร็จแล้ว เราปีนขึ้น หันหลังนะฮะ แล้วก็กดกระโดดค้าง ไม่รู้มันได้ปะเนี่ย ทำไมผมทำไม่ได้ อ่า ผมไม่รู้นะว่าทำไมผมทำไม่ได้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอขออภัยด้วยนะครับ เราไปบั๊กที่สามเลยดีกว่า บั๊กที่สามนี่จะเป็นบั๊กที่ง่าย ไม่ง่ายหรอก ใช้ของเยอะอยู่อะ ถ้าเราปิดอันนี้ก่อนนะครับ อะไรสักอย่างนะปิดอันนี้นะครับ แล้วก็เอาแท่นอันนี้มาวาง เอาแท่นอะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นบล็อกทองนะฮะ มันอาจจะมีน้อย เอ้ย วางบล็อกไม่ได้ แล้วก็ก็วางเก้าอี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา เค้กนะมาแปะอย่างนี้ เค้กที่ได้จากโค้ดนะฮะ แต่ผมจำโค้ดไม่ได้แล้ว บี อาร์ อะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็ให้คุณเอาอันนี้แปะไว้ด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็ เอาบันได แปะไว้ด้านหน้านะครับ มันเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นให้เราลบไอ้นั่นข้างล่างออกนะฮะ ให้มันได้อย่างนี้นะครับ เพราะคุณก็จะทำได้เลยแค่นี้นะครับ ก็เป็นวิธีที่รวดเร็วอยู่ เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน อ่าฮะเดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะว่าจะได้ตังค์กี่บาทจะถึงไหน มันจะ รั่วมันหยุดมันก็จะลงเองด้วยนะครับคุณต้องดูดีๆด้วย อยู่ดีๆมันก็จะลงไปเรื่อยๆเองนะ คุณต้องพยายามอยู่สูงๆเอาไว้ สูงประมาณเนี้ย นะครับ แล้วก็ไปเลย ดูกันนะครับว่าจะได้ตังค์กี่บาท โอ้ย คนแล้วผมก็มีโค้ดสามโค้ดมาแจกก่อนจะจบคลิปนะฮะ เออถึงด่านไหนนะฮะว่าแล้วผมจะถึงด่านไหนแล้วผมจะตาย โอ้โหมีหนามตก ตรงนี้จะเป็นข้อเสียวนิดนึง มันชอบทำให้ผมเสียวนะฮะ โอเค มันมีโอกาสชนะนะฮะ เป็นไปได้ มันเป็นเอาไว้ฟาร์มตังนะ มันไม่ชนะหรอก เพราะว่ายังไงเราก็ลงไม่ได้ ใช่ไหม เอ้ย มีโอกาสชนะฮะ ชนะได้ฮะ ถึงแล้วนะ ไปให้เราไปตรงกลาง มีโอกาสชนะอยู่ครับ มันชนะได้ครับท่านผู้ชม ก็ต้องทำแบบนี้นะ ถ้าจะชนะ ให้คุณกะลงดีๆ แล้วคุณก็ปีนลงแค่นั้นเอง ถ้าผมไม่เอาบล็อกทองมานี่น่าจะพังแล้ว เขียนนะที่ผมได้ตัดคลิปลงมาถึงแล้ว มันนานมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบบล็อกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะคุณก็เดินไปเก็บกล่องได้สบายใจเลย ฮะ เที่ยวเนี้ย อ่าครับ ก่อนจะจบคลิปผมมีโค้ดสามโค้ดมาแจกนะ จะได้โกล นะฮะ ซึ่งผมใส่ไปแล้ว อาจจะไม่ได้นะฮะ โอ้ย โค้ดแรกนะฮะ นี่ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปแล้ว อันนี้โค้ดสองนะครับ โค้ดที่สอง โค้ดสุดท้ายนะครับ แบบเมื่อกี้เลย แต่เปลี่ยนเป็นตัวผี แค่นี้ฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ